สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับ เมื่อนี้บรรยากาศช่วงเช้าๆครับ มาเบิ่งงัวโคมแม่ลูกครับ โอ้ยครับเล็มหญ้าดีดีครับพี่น้องครับ หลายพื้นที่ครับ หญ้าถืกฝนกำลังปงครับ เขียวงามครับพี่น้องครับ เอาไปเล็มหญ้าเนี่ยครับพี่น้องครับโคมนี่ครับ บ่าวตึงเปิดไว้ครับ 49,000 ครับ งัวอ่างใหญ่ๆเลยครับ นมสี่เต้าครับแม่นี่ครับ แม่นี่ท้ายสูง 142 ครับ ปาดครับเล็มหญ้าครับ แม่นี่มีลูกมาแล้วครับสามโตครับ พุ้นครับลูกตัวที่สามพุ้นครับ เป็นลูกเพศเมียครับ ลูก YZ116 ครับ เป็นตาเลี้ยงครับพี่น้องครับ งัวกินหญ้าดีแบบนี้ครับ บือลึงงานครับ โคมนี่ครับ โอ้ ลาวหญ้าพวดๆเลยครับ เป็นตาซ่อนครับ กินหญ้าดีดีครับ โคมนี่ครับ ใครต้องการงัวเลี้ยงครับ มองหางัวเลี้ยงครับพี่น้องครับ ติดต่อบ่าวตึงเข้ามาได้ครับ โคมนี่ครับ 49,000 ครับพี่น้องครับ ไกลๆนี่ต่อรองกันได้ครับ ไกลนี่ได้เพิ่มค่ารถแน่นอนครับพี่น้องครับ ใครสนใจครับ นมสี่เต้าบือลึงงานครับ แข้งขาประกันให้ 15 มื้อครับ ทกถอนครับ งัวเพิ่งได้ลูกสามโตครับพี่น้องครับ งัวอ่างใหญ่ๆโพนนี่ดีแนวนี้ครับ โอ้ย เล็มหญ้าดีครับ ถือว่าใหญ่ครับ โคมนี่ครับ 49,000 ครับ ถือว่าใหญ่ครับ โคมนี่ครับ โดยเฉพาะลูกสาวเพิ่นครับ งามๆครับ ลูกสาวครับ ลูกสาว YZ116 ครับ วัย 4 เดือนครับ แม่เพิ่นฉีดยาฆ่าพยาธิบำรุงให้เรียบร้อยครับ อีกบ่โดนครับพี่น้องครับ เดี๋ยวก็ขึ้นครับ ใส่เมาให้อย่างดีครับ ลูกสาวครับ สีแดงแป๊ดเลยครับ แดงก็แม่ครับ ลูกสาวครับ ย่นแฮงครับ FC ท่านใดสนใจครับ จะนำไปเลี้ยงครับ เหมาะสำหรับเอาไปเลี้ยงครับ โคมนี่ครับ เบิ่งครับ ลูกสาวครับ ความย่นของเพิ่นครับ อู้ แต่ลูกก็คุ้มค่าคุ้มราคานะครับ พี่น้องครับ ลูก YZ116 ครับ วัย 4 เดือนครับ หนังหนาอ่างลึกครับ แม่ลูกโคมนี่ครับ โคนหางครับ ใหญ่ๆเลยครับ ลูกสาวครับ เพศสีดำครับ ออกแดดเหลี่ยมยุบๆครับ งัวหิวหญ้าครับพี่น้องครับเพิ่งได้ออกคอกครับ เอาไปใส่หญ้าเนี่ยครับพี่น้องครับแม่อ่างใหญ่ๆแนวนี้ครับถือหญ้าอ้วนมากนี่โอ้ยครับบ่หน่อยนะครับงัวแม่นี้ครับบ่หน่อยนะครับเป็นงัวโค้งสางใหญ่อยู่ครับ ไปซื้อไปถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาครับโคมนี้ครับ เป็นงัวน้ำใหญ่ครับ แม่เพศสีดำครับกกหางใหญ่ๆเลยครับ บรรยากาศช่วงเช้าครับอยู่อำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ อยู่กับของงัวบ่าวตึ๋งคือเก่าครับ เมื่อนี้เอาออกมาหนาคอกครับพี่น้องครับคุณครับคอกบ่าวตึ๋งครับ พื้นที่ได้หญ้าหลายๆครับเอาไปใส่หญ้าเนี่ยครับอ้วนข้าวเดียวครับงัวแม่นี่ครับ เพราะว่าบ่าวตึ๋งฉีดยาให้แล้วครับฆ่าพยาธิบำรุงให้เรียบร้อยครับ พี่น้องเอาไปเตรียมตัวผสมเลยครับพี่น้องครับ หัวนมหน่อยครับหัวนมบ่ใหญ่นะครับตัวนี้ครับ เหมาะสำหรับการให้ลูก กินนมง่ายครับ เดี๋ยวไปตามไปเบิ้งลูกเพิ่นอีกรอบครับพี่น้องครับ ครับลูกสาวครับวัย4 เดือนครับลูกวัยแสดครับพี่น้องครับ จับได้บายได้ครับ เมานี่สามารถย่านได้ครับพี่น้องครับ โอ้ยครับหอมหลังครับ ย่นแห้งครับง่วนหน่อยตัวนี้ครับ อนาคตสิใหญ่เป็นหนาแน่นอนครับบ่มีปัญหาครับ แม่เพิ่งได้ลูก3 โตครับพี่น้องครับ น่าสนใจครับโคมนี้ครับกินยาดีครับ กินยาดีเล่มยาดีครับ เหมาะสำหรับผู้สีนำไปเลี้ยงครับพี่น้องครับ ไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์ได้ครับโคมนี้ครับ ว่าหูหูเชื่องเชื่องแนวนี้ครับเป็นตะเลียงอยู่ครับ กำลังตามหาเจ้าของอยู่ครับผู้ใดสิเป็นเจ้าของเนาะครับโคมนี้ครับ งัวนิสัยดีอีกหนึ่งโคมครับใส่ใหญ่น้ำครับพี่น้องครับ ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาครับโคมนี้ครับ49,000เท่านั้นครับ สนใจก็โทรหาบ่าวตึงได้ครับพี่น้องครับ กินแนวนี้ก็เป็นแต่อ้วนไว้อยู่ครับพี่น้องครับอีกบ่โดนครับ ทางบ่าวตึงนี่บ่ค่อยมีหญ้าครับ แถวคอกครับ เบิ่งครับหญ้าเหียนๆเลยครับ โอ้น้ำลางงามครับตัวนี้ครับ เล็บก็งามครับเล็บหน้าเล็บหลัง บ่สั้นบ่ยาวครับพอดีพอดีครับ เบิ่งครับโครงสร้างครับ ขนเรียบดีอยู่ครับตัวนี้ครับขนเรียบ งามครับงามครับ แม่ใส่ใหญ่ๆเลยครับ ลูกสาวไว้แซดไว้4 เดือนครับ YZ116ครับอายุ4 เดือนครับพี่น้องครับ ย่นเป็นย่นคือกันนี่ก็ได้ครับ เล่มยาดีครับ น่าสนใจครับโคมนี่ครับ ถ่ายลูกสาวย่นย่นครับ ใครเห็นคลิปนี้แล้วก็รีบตัดสินใจนะครับเด้องัวดีงัวเป็นตะเลียงอีกหนึ่งโคมครับ มื้อนี้บ่าวตึงคิวว่างครับใครสนใจครับ โทรมาบ่าวตึงจัดส่งทันทีเลยครับมื้อนี้ครับ เบิ่งงัวเล่มหญ้าครับพี่น้องครับ หูครับโคมนี่หูครับเป็นตะเลี่ยงครับ งัวหูแนวนี้ครับ สุดท้ายนี่ครับฝากไว้ครับ แม่ลูกหนึ่งโคมครับพี่น้องครับ กับบ่าวตึงปทุมราชครับ กินยาดีเล่มยาดีครับ ขอบคุณพี่น้อง FC ครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับ สุดท้ายนี้บ่าวตึงก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับพ้อกันอีกคลิปหน้าครับพี่น้องครับ ถ่ายอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆครับจนกว่าจะได้ขายครับ สวัสดีครับผม